นายราชัน ชุนหัว ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี กล่าวต้อนรับ นายกฤษฎา ตันเถิดทิศ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ผู้ร่วมงาน VIJIT at อุดรธานี เสน่ห์แสงศิลป์ถิ่นอีสาน ภายใต้โครงการ Thailand Festival Experience สาม ภูมิภาค ซึ่งเป็นการนำเสนอเสน่ห์ศิลปะวัฒนธรรมอีสาน ผสานนวัตกรรมการแสดงร่วมสมัย ถ่ายทอดแสงแห่งศรัทธา สู่ศิลป์แห่งถิ่นอีสาน ผ่าน สิบเอ็ด จุดแสดงไฮไลท์ พร้อมกิจกรรมศิลปะวัฒนธรรม ดนตรี และโซนอาหารพื้นถิ่นกว่า สามสิบห้า ร้าน คาดดึงนักท่องเที่ยวร่วมงานกว่า สามหมื่นหนึ่งพัน คน และสร้างรายได้หมุนเวียนทางเศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า สี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาท โดยมีนายณัฐพงษ์ คำวงปิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นางนิตยา คำวงปิน และนางโสภิตา เลิศสุบิน รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุดรธานี ว่าที่ร้อยตรีรักชัย เลิศสุบิน ปลัดจังหวัดอุดรธานี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ หน่วยงานภาครัฐเอกชน ประชาชนร่วมงาน กิจกรรม VIJIT at อุดรธานี เสน่ห์แสงศิลป์ถิ่นอีสาน จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศ ผ่านกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ซึ่งนำต้นทุนทางศิลปะวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ท้องถิ่นอีสาน